หมูพี่น้องมื้อนี้ได้ปิ้งหมู ปิ้งหมู ข้อหมูได้เนาะ ปิ้งข้อหมูย่างจ้าเอาย่าง
คอหมูย่างน้ำตก น้ำตก
สุกแล้วก็หั่นน้ำจิ้มก็ได้น้ำตกก็ได้จ้า แซ่บเบิดเฮ็ดจั่งใดก็ได้กับข้าวบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ
น้ำตกคอหมูย่าง
ย่างแล้วก็เอาขึ้นมาเด้อพี่น้อง
ย่าง
ปิ้งเอาขึ้นมาขึ้นมา เห็นบ่ได้แม่น้องแซมเห็นกับข้าวบ้านเฮากินกับข้าวเหนียวแล้วมักหลาย
เปิดบ่ออกตายแล้วเนาะบัดนี้
ไขประตูบ่ออกไปไขให้ก่อนก็ได้ เปิดประตูให้ลูกสาวจ้ะ เดี๋ยวแม่ไป หมักกับรสดี ผงนัวล่ะจ้ะ ปิ้งปลาทูก็มีจ้าหมูปิ้งปิ้งปลาทู ก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ